และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้อง Venture ค่ะ และครั้งนี้นะคะเราก็มาพบกับผู้ที่มาเปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกในเมืองไทยนะคะของ Venture มาโดยคุณหลี่มิงหลี่มิงให้สวัสดีค่
Hi, สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ส
ะ
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวจะให้พี่เก่งเนี่ยพากันเจาะลึกเลยว่า
Thank
อ่า
ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ และแนะนำอะไรเป็นพิเศษ
ใช่ไหมเพราะว่าเวลาเป็นสาวๆก็ต้องให้พี่นะอ่ะส่งไมค์มาที่ผมนะนี่ก็คือห้องของ Venture นะครับ เป็นครั้งแรกที่มาเปิดตัวที่งาน BAV นะประจำปีนี้ก็มาจากสิงคโปร์นะครับ ตอนนี้เรามาถามเขาดีกว่าว่า Venture เนี่ยมายังไงไปยังไงดีกว่านะครับ Would you like to tell us a little bit about Ventures?
Yes. Oh, oh yeah, thank you.
Oh, you got it.
<laughs> Uh, yeah, so Venture is founded in uh, Belgium, nineteen eighty-six, by our father, Mister Neo Ho Kong.
Your father?
Yes, so we are a family business.
นี่คือลูกสาวของผู้ผลิตเลยนะครับ
<laughs>
Since when?
Uh, nineteen eighty-six.
หนึ่งเก้าแปดหกนะครับ หนึ่งเก้าแปดหก คุณพ่อของหลี่หมิงนะครับ ทั้งสองท่านนี้ Are you sister?
Yes.
นี่คือน้องสาวพี่สาวด้วยนะครับ
<laughs>
เขาเป็นเจ้าของของ Venture แท้ทรูเลยนะ แต่เป็นลำโพงจากประเทศเบลเยียมนะครับ แต่ว่าสองท่านนี้เป็นคนสิงคโปร์นั่นเองนะครับ โอเค
Mm-hmm. Yes. Uh, yeah, so um, father is a background is a physicist, a physicist, sorry, and uh, so he had always a passion for music.
Yeah.
So and then he built, built uh, through his background loudspeakers.
Music. โอเค โอเค ครับพ่อเขาก็เป็นนักฟิสิกส์นะครับ แล้วเขาก็มีความหลงใหลในเสียงเพลงนะครับ เขาก็เอาโน้ตฮาวทั้งหมด แล้วก็ความหลงใหล แล้วก็passion ของเขาทั้งหมดนะครับ มาผลิตออกมาเป็นลำโพงจาก Venture ที่อยู่ด้านหลังเรานี้นะครับ So these speakers are brand new in the series.
Yes, these are active loudspeakers. So um, before um, we did, uh, we were well known for passive loudspeakers, and the last five years we started developing the active loudspeakers.
ครับผมลำโพงที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ที่เป็นลำโพงระบบ Active นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วปกติแล้วเนี่ยเขาจะผลิตลำโพงในลักษณะของ Passive นะครับ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะ because the technologies are keep going and growing and everybody's doing streaming เขาก็เลยจะต้องพัฒนาตัวเองให้ขึ้นมาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า
Yes, technologies, yeah. Yes.
active นะครับ ให้มี power อยู่ในตัวนั่นเองนะอ่าโอเค
Mm-hmm.
Do you want to tell us a little bit about the specs on that?
Uh, wat jij zeggen? Oh yeah, this,
Uh, this, sorry, yeah.
yeah, the specs.
This is our uh, two-way speaker. So we have a series.
โอเค
We have three-way, uh, two-way, and uh, one-way bookshelf.
ครับ
Uh, two-way book
Oh, two way
bookshelf. Sorry.
ครับ อันนี้เป็นอ่าลำโพงสองทางนะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์ที่ใหญ่กว่านี้ so this the two ways
Yes, a two-way.
ตัวนี้เป็นตัวสอง
Yes.
Two-way, yeah.
two way นะครับ แต่จะมีตัวนึงเป็นตัว three way นะครับ ก็แน่นอนก็จะต้องมีตัว driver ที่มากขึ้นไปอีกหนึ่งดอกนะครับ โอเค
So the active uh, speakers are uh, new uh, launching this year.
โอเค
Um,
The D S P.
D S P uh, is uh, Sharp D S P
Yeah.
ครับ
ninety-six.
ก็มีอ่า
Uh, yes, ninety-six.
DAC นะครับ มี DAC ของ Sharp ใช่ไหมครับ Sharp build อยู่ในตัวนี้นะครับ ก็มี DAC ในตัวมี power ในตัวก็เล่นง่ายๆ เอาง่ายๆกันแล้วกันนะ เล่นง่ายๆ ส่วนเสียงเนี่ยเราฟังกันแล้ว แต่ตอนนี้เราต้องขอหรี่เสียงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นเป็นเดบิวต์ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าก็ so this is the first In Thailand, but anywhere else in a Singapore Hi-Fi show you guys
Uh, no.
No,
debut this?
No.
no.
No, so this is the first.
The first, yeah, in
นี่คือที่
First in uh, Asia.
Thailand.
แรกนะครับ ผมนึกว่าไปโชว์ที่อื่นมาแล้วเนาะไม่นะเขาให้เกียรติเราขนาดนั้นเลยเหรอพอเช่
Yeah.
ก็มีมิวนิกมิวนิก
The,
also, right?
uh, that's in Europe, but in Asia, the first time will
Yeah, into the first.
อ๋อในเอเชีย
be in Thailand.
แต่ว่าออกไปมิวนิก Hi-End Show มาแล้วด้วยนะครับ How's the feedback from Munich?
Uh, yes. Oh, it's very good. It's been very positive. They like uh, the, the live performance experience when they listen to it.
ครับผมก็ประสบความสำเร็จมากที่
And, and
Munich Hi-End Show ที่เพิ่งผ่านไปนี่นะ เพราะเขาบอกว่าได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น lively performance เขาดีมากเลยนะอ่าโอเค
mm-hmm.
so we now we know the speakers now what's driving it? อะไรกำลังขับเคลื่อนเขาอยู่นะครับ
Uh, these are the preamp with the built-in D A C.
ครับ ตัวนี้เป็น preamp นะครับ แล้วก็มี D A C อยู่ในตัวเหมือนกันนะครับ
Yeah, it's also our own Venture designed as well. Yeah.
ครับ ก็เป็น in design in house ก็คือ your dad does this as well?
Yes. <laughs>
พ่อก็ทำทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ <laughs> พ่อเขาเป็นคนออกแบบนะครับ ผลิตคิดค้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ but not this one for sure because this is live audio ตัวนี้เป็นชั้นวางจาก
Yeah, yes, that's well, <laughs> yes, live audio actually.
live audio ของพี่หน่อยของเรานี่เองนะ
Yeah, very,
เอ อ
very nice of them.
อ่าแล้วก็มีเคเบิลด้วย
Yes.
Is you okay?
The cable are like, yeah, the cable are like, uh, or boutique cables. So we actually, um, really make it by hand,
โอเค
if assemble by hand. Yeah.
อ๋อก็สายนี่ก็เป็นของเขาเหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกว่าสายนี้เขา handmade นะ
And mm-hmm.
ไม่ใช่แบบว่าเป็น machine นะครับ เป็น handmade
Own design as well.
อ่าฮะก็ดีไซน์เองด้วยนะครับ
Yeah. Mm-hmm.
Who picks the color? ใครเป็นคนเลือกสี Blue, you?
<laughs> I did. <laughs> We did. Yeah, we did a bit.
Gotta be you, <laughs> gotta be you นะครับ
<laughs>
ก็สายเขาก็คิดค้นเองนะครับ
Yes.
ก็ให้เสียงแน่นอนก็ matching นะครับ so
Yeah, yes, with, uh, yeah, so we have five levels of, uh, five series of, uh, cables, like five lines, brands, yeah.
hopefully they โอเค so มีซีรีส์ทั้งหมด ห้า แบบนะสำหรับสายของ
Mm-hmm.
Venture นะครับ This is this the top the line?
It's the, the entry level,
the this is entry level
and this is the entry level, yeah.
โอเคตัวนี้เป็นสายเขาเรียกว่าระดับเริ่มต้น entry level นะครับ ก็ขนาดของสายก็ไม่ใหญ่มาก so not so big. uh, the, uh,
Yeah, not so big, or yes, yeah. Our flagship is, uh, bigger, yeah, the biggest.
okay so you do okay, you do power cables, you do uh, X L R
Yeah, interconnect, yes.
โอเค ก็
Speaker cable also, but today no need.
ครับ อ๋อแล้วก็มีสายสายลำโพงด้วยครับ ตัวนี้ matching เขาหมดเป็น entry level ทั้งหมดเลย โอเค how how about the price?
Mm-hmm.
Are they expensive?
<laughs> For high end, it's okay.
Are they for high end?
For the quality that you get, I think it's
โอเคเขาฉลาดตอบมากเลยนะครับ
reasonable.
เขาบอกว่าไม่แพงสำหรับคุณภาพที่คุณกำลังได้ไปนะครับ กลางมากเลยเนาะใช่ไหมใช่ไหมปอเช่เขาพูดอย่างนี้แปลว่าเราเราจนปัญญานะ
Mm-hmm. Yes.
อ่าใช่ไหมก็โอเค welcome to Thailand
Thank you. We're, um, thank you for having us.
ขอขอ ขอต้อนรับ Venture นะครับสองพี่น้องและคุณพ่อเขานะครับสำหรับลำโพง
Yeah, happy to be here.
Venture นะ ผมหวังว่า Venture เนี่ยจะเข้ามาทำตลาดบ้านเรา แล้วก็สร้างชื่อเสียงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรๆก็เราก็ import มาเยอะแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมาก Thank you for showing and coming to B A V
No, we're happy to be here.
High End Show. Okay, welcome to Thailand once again.
Thank you. Appreciate it.
Thank you.
Thank you so much.
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ ขอบคุณครับ
Thank you. Thank you.